อ้าวอันนี้เป็นวิดีโอ
เอ้าผมบอกวิดีโอไง
เอาไป
ฮะ สวัสดีครับผม Suriya by CHANNEL กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับรายการบ่าวไทยสาวลาวสอนลูกสาวทำอาหารครับวันนี้ครับ ทีมงานบ่าวไทยสาวลาว พากันมาเที่ยวนะครับเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชโลธรนะครับ ก็ เปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้ เราเปลี่ยนบรรยากาศครับนี่ทีมงานครับ ทีมงานบ่าวไทยสาวลาวนะครับ ยืนเท่อยู่ข้างบนเลยนะครับไม่ยอมลงมา ครับก็ วันนี้นะครับ เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยว อ่างเก็บน้ำ นะครับผมให้ดูบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำจังหวัดชลบุรีนะครับ เขตอำเภอกิ่งน่าจะเป็นเขตอำเภอกิ่งเกาะโพกิ่งอำเภอ เกาะจันทร์นะครับ
2 hours later.
ก็ นะครับบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำครับ สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนมา กินอาหารมีปลาสดๆนะครับ มีปลาสดๆเยอะมากนะครับเขาเอามาขายที่แพปลา นะครับแล้ว บรรยากาศที่นี่ก็วันนี้มี ก็มีความร้อนอยู่เหมือนกันนะครับความร้อนสูงอยู่ แต่ว่าถ้าตกเย็นๆลงไปนะครับก็จะ มีอากาศที่เย็นชื้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำนะครับน่ามาเที่ยวครับน่ามาพักผ่อนหย่อนใจ ไป นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ก็มีคนมา เยอะพอสมควรครับ ช่วงอาจจะอยู่แถบฝั่งโน้นหน่อยนะครับ ก็ มาพักผ่อนครับวันนี้เดี๋ยวจะหาอะไร เย็นๆทาน นะครับอันดับแรกเลยกาแฟครับขาดไม่ได้เลย นี่ครับ
อ้าวอันนี้เป็น
อ้าวผมบอกวิดีโอไง
เอาไป
ฮะ ครับก็คลิปนี้ครับ ยังอยู่ในบรรยากาศของ เขื่อนอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชโลธรเหมือนเดิม นะครับ ก็ ทีมงานบ่าวไทยสาวลาวนะครับ ไปซื้อของนู่น อยู่ไกลมาก บรรยากาศดีมากครับมีคนมาเล่นน้ำเนาะ นี่บรรยากาศเวลาตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 3 โมง 4 โมง 3:40นะ สับสนกับเวลาอยู่ บรรยากาศดีมากครับดูก้อนเมฆก่อน โอ้โหสวยมากๆเลยครับ สวยงามมากๆครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับมา พักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว ครับก็ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ รายการบ่าวไทยสาวลาวสอนลูกสาวทำอาหารนะครับ ชื่ออาจจะยาวไปหน่อย <laughs> แต่ก็ภูมิใจจะตั้งชื่อ นะครับ มาแล้วทีมงานบ่าวไทยสาวลาวนะสองสาว แม่ลูก เดินต๊อกต้อยต๊อกต้อยกันมา ฝากช่องด้วยนะครับบ่าวไทยสาวลาวสอนลูกสาวทำอาหารครับกับ Suriya by CHANNEL นะครับก็จะพยายามคิดคอนเทนต์ดีๆการทำอาหารดีๆมาฝากทุกๆคนนะครับ ก็จะพยายามพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม รายการของเราจน ท้ายคลิปนะครับถึงท้ายคลิปเลยขอบคุณมากครับ ก็เก็บภาพครับกับบรรยากาศดีๆ ทีมงานบ่าวไทยสาวลาว เสียงตัว
อย่าลืมกด อะไรไปกดกระดิ่งกดแชร์
เอา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งครับ เมื่อเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับ มันจะไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของท่านทันทีเนาะ ก็โอเค ฝากแค่นี้ครับผมบ่าวไทยสาวลาวสอนลูกสาวทำอาหารวันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวนะครับอ่างเก็บน้ำ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย